ต่อให้ผมเนี่ยจะเกิดมาพร้อมหน้าตาที่หล่อเหลานะครับแต่เมื่ออยู่ในเกมนี้เนี่ยผมก็ต้องใช้ชีวิตแบบปกติอย่างพวกคุณนี่แหละฮะตั้งแต่ผมลงเกมนี้ไปเนี่ยคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เนี่ยผมอ่านหมดเลยนะครับสิ่งหนึ่งหลังจากที่ผมอ่านเสร็จแล้วเนี่ยทุกคนรู้ไหมฮะคืออะไร story ทุกคนที่แม่งมาเล่นเกมนี้เนี่ยมันเหมือนกันหมดเลยฮะพูดไปเดี๋ยวทุกคนก็หาว่าเวอร์อีกถ้าไม่เชื่อเนี่ยลองดูคลิปนี้ให้จบแล้วกันครับว่ามันจริงหรือเปล่า ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่าใครที่ซื้อกุญแจมาเนี่ยเป็นใครก็อยากได้ของดีแต่ของที่ได้มาเนี่ยแต่ละทีแม่งช่างอับปรีซะเหลือเกินไอของม่วงเนี่ยเวลาเปิดกี่ทีกี่รอบเจอหน้าบ่อยยิ่งกว่าอีแก่ที่บ้านอีกฮะ rate drop ไม่รู้จะอเนจอนาถไปไหน เปิดห้องกุญแจไปไม่ได้ของดีก็มาหวัง save ฟรีเป็นที่เยียวยาจิตใจ
เย็ดแม่
ถามว่าเบื่อไหมเบื่อถามว่าท้อไหมท้อเล่นคนเดียวนี่มันโคตรเหงาเลยฮะแต่จะไปเล่นเป็นทีมเนี่ยก็ฟาร์มไม่ทันชาวบ้านชาวช่องเขาเกมนี้เดินฟาร์มคนเดียวเนี่ยปวดเยี่ยวจนหำหดหมดอะไม่รู้ว่าจะโดนดักยิงตายวันตายพรุ่งฮะยิง map หนึ่งนี่เดินเดินก็เจอหน้ากันละ ต่อให้แต่ละตาเราจะอิ่มแค่ไหนแต่การที่ต้องเล่นอยู่แบบเงาๆอย่างนี้เนี่ยสู้เปิดใจสุ่มทีมไปสักรอบดีกว่าเพื่อจะเจอรักแท้ฮะคนที่คอย support ห่วงใยเราอาจจะเจอในเกมนี้ก็ได้
Yeah, boy.
กดสุ่มตี้มาเจอธงชาตินี้เข้าไปใจผมนี่หล่นไปอยู่ตาตุ่มเลยฮะคนเล่นเกมนี้เนี่ยรู้กันดีครับว่าเกียรติศัพท์เขาเป็นยังไงไม่ใช่ว่าเราจะเหมารวมว่าคนทางประเทศเขาไม่ดีนะครับแต่คนเล่นเกมนี้เนี่ยรู้กันดีแต่อย่างที่บอกฮะมนุษย์โลกเราเนี่ยมีเป็นพันพันล้านอย่าตัดสินคนที่ภายนอกบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าผมหล่อแค่ภายนอกนะครับแต่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมองลึกๆเข้ามาในดวงตาผมดูสิว่ามันหล่อออกมาจากข้างในหรือเปล่า เปิดเกมมายืนมองหน้าเดี๋ยวตากูว่าโดนบ้องหูสักทีเปรนี่ชีวิตหนุ่มใต้แดนสตอนี่เปิดเกมมาสักพักหนึ่งก็งงเหมือนกันครับว่าชีวิตกูแตกต่างจากการเล่นคนเดียวตรงไหนกดสุ่มทีมมาก็แล้วไม่แค้วต้องความคนเดียว สุ่มทีมมาเนี่ยหวังจะเจอรักแท้เกมนี้เนี่ยน่าจะเป็นไปไม่ได้แล้วล่ะฮะสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยครับแมกกาซีนก็ต้องใส่ยาก็ต้องปั๊ม และเมื่อเราตั้งหลักได้เนี่ยโอกาสปิดชีพศัตรูก็มาถึงครับ เป็นไงล่ะครับใครว่ามีแต่ในละครชีวิตจริงในเกม Arena เนี่ยแม่งเห็นได้ทุกวันหมึกหมดตอนจังหวะจะปิดเกมได้เนี่ยเป็นอะไรที่ท้อใจมากๆครับวนหาตัวอยู่นานน่าจะไม่อยู่แหละครับเป็นเวลาแล้วฮะที่เราจะได้เคลียร์ของข้างบนสักทีเฮ้ยเมื่อกี้นี่เหมือนจะของดีด้วยนะและผมก็ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับศพนี้เนี่ยอิ่มมากๆผมเนี่ยกำลังเซฟของอยู่เลยปั้นหน้าหมายตาว่าตานี่เนี่ยกูต้องรวยแน่นอนอยู่ดีๆจีนที่ผมสุ่มทีมมาเนี่ยน่าจะเป็นห่วงผมครับเลยขึ้นมา cover ให้ฟังดูเนี่ยเหมือนอารมณ์เพื่อนรักโรแมนติกต่างชาติใช่ไหมล่ะแต่ช่องผมเนี่ยฉากโรแมนติกอะไรอย่างนั้นมันไม่มีหรอกทุกคน เออท่านแม่ช่วยข้าด้วยเออ ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมครับ ฟังดีๆฟังชัดๆถ้ายังไม่ชัดฟังดีๆอีกรอบ
พ่อมึงอะครับ แม่มึงอะไม่ตายเพียงลำพังไอ้ซัดโอ้ย เย็ดแม่
หลังจากจบตานั้นไปนี่ผมโกรธผมวิบมากนี่เลือดนักเลงใต้ในตัวผมนี่มันร้อนกุ่นขึ้นมาเลยนี่ผมเรียกกำลังเสริมมาด้วยแต่งปืนไปเป็นแสนรอบนี้นี่คือต้องล่าชื่อดินทุกตัวเอาเลือดหัวมันมาล้างเท้าให้ได้ อะไรวะเฮียอุ้ย เอ้ยไม่ตายเม็ดเน็บระวังมันจะชาร์จมึง โอ้ยตายเอา
บทชีวิตแม่มันจะหนักหนา
แต่ไม่เป็นไรครับผมตายไม่เป็นไรยังเหลือมือซ้ายผมอีกคนหนึ่งฝากน้องผมจัดการละกัน หน้ามึงเลยนะ โอ้โห ไม่มีอะไรจะบ่นครับนอกจากคำสั้นๆว่าไอ้เหี้ย เจอตาเมื่อกี้ไปน้องผมถึงกับบอกว่าพี่วันนี้ผมไม่ไหวละพักก่อนนะลำบากผมต้องกลับมาหารักแท้อีกแล้วฮะสุ่มทีมมาไม่เป็นไรรอบนี้อย่างน้อยก็ไม่เจอพี่จีนฟาร์มต่อกันยาวๆครับวิบากกรรมวัน bad day ของผมเนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นสิ้นสุดที่ไหนผมว่าคนที่กำลังนั่งดูอยู่เนี่ยคงคิดละอย่างน้อยไอ้นี่มันก็ซวยกว่ากูเหรอวะตาจะอิ่มก็โดนเพื่อนฆ่าจัดของดีมาก็โดนปืนก่ำยิงตายชีวิตไม่รู้จะบัดซบไปไหน แม่เริ่มรอบใหม่ตานี้เนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยครับของนี่เต็มกราฟเลยเจอเซตนี้เข้าไปเนี่ยผมเริ่มยิ้มออกแล้วฮะขนาดตัวแรกเนี่ยของยังดีขนาดนี้และตัวเมื่อกี้ตัวหลังเนี่ยผมเห็นแวบๆว่าเป็นหมวกห้าซะด้วยแซบๆกันเลยฮะเซตห้าสองเซตเบาๆ รอบแรกไม่ชัดเปิดดูรอบสองไอ้ยาเพื่อนโดของไปหมดเลี้ยวอ่ะเจอรอบนี้เข้าไปออกตี้ให้ไวเลยฮะตายห่ามาทั้งวันบทจะอิ่มก็ไม่ได้อิ่มโดนเพื่อนโดของอีกชีวิตไม่รู้จะอเนจอนาถไปไหนเล่นมาถึงตอนนี้เนี่ยเริ่มคิดแล้วฮะว่าวันทั้งวันเนี่ยผมกำลังใช้เวลาทำอะไรอยู่ถ้าผมไปหาข้าวกินหรืออาบน้ำเย็นๆแล้วนอนให้สบายใจเนี่ยชีวิตผมเนี่ยคงจะมีความสุขกว่านี้ความพยายามของพวกผมเนี่ยมันไร้ขีดจำกัดครับขนาดน้องผมเนี่ยมันตายห่าไปพักฟื้นมารอบหนึ่งแล้วนะครับอุณหภูมิหัวน่าจะเย็นลงแล้วกลับมาสู้ชีวิตกันต่อรอบนี้เนี่ยหมายมั่นแล้วครับปั้นมือว่าต้องได้ของกลับมาบ้างล่ะเห็นไหมล่ะครับว่าแต่ละวันเนี่ยพวกผมสู้ชีวิตกันขนาดไหนแต่ไม่ไม่ไม่อิ่มมาสองวันแล้วเนี่ยเมื่อวานก็ติดลบเป็นล้านเลยเฮียวันนี้ก็น่าจะเป็นล้านอีก แต่เมื่อกี้ตายทุเรศเกินไอ้รับไม่ได้ว่ะ สู้กับคนในแต่ละวันเนี่ยว่าเหนื่อยแล้วครับสู้กับบอทโมเทลเนี่ยเหนื่อยยิ่งกว่าอีกฮะวัยรุ่นไร่ปิดกั้นเนี่ยเขารู้กันดี
โอ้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 
ระวังนะกูบอกเลย ตรงนี้ปืนมันชนอะ
รออะไรผมว่าไปมันจะปีนหินชนอ่ะผมเลยวิ่งออกมา
โอ้ยมันก็ออกมาดิ บอทบางทีแม่งมึน เอ้า โอ้โอ้โอ้จะตายเปลี่ยนแม็กหมดไอ้เหี้ย ทำไมบอสคนอื่นเขาได้การ์ดดงการ์ดแดงแม่งไม่เห็นเคยได้เลยวะ
ตัวนี้ พี่เคยได้ปะ
ได้รอบนึงพี่เล่นตัวบอทมันเก็บจากบอสพอดีแล้วพี่ไปยิงมันได้ สองตัว
มันจะเข้าทางไหน
ข้างหลังไง ตายหนึ่ง กี่ตัววะ
ผมกำลังลงผมกำลังลง
เหลืออีกตัวขอบขอบหน้าอีกเลยขอบหน้าเลย ตายสวย
ตาย
และผมว่าไม่ได้เป็นแค่ผมคนเดียวแน่นอนเมื่อตานั้นๆเนี่ยเสียงปืนเสียงเกมเนี่ยมันเงียบผิดปกติเนี่ยก็จะเกิดอาการแล้วฮะจากสมรภูมิจะกลายเป็นทุ่งลาเวนเดอร์ทันทีเดินเออระเหยลอยชายกันแบบไม่สนมะเขืออะไรแต่จังหวะที่เรากำลังเดินมึนๆเมาๆกันอยู่นี่แหละฮะ ไอ้เนฟเนฟเนฟก่อห้าสองตัวหน้าเราเลย ก่อห้าสองตัวก่อห้าสองตัว
ได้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  เฮ้ยผมโดนไกลผมกลโดนไกลยิงเฮ้ยพี่หน้าหน้าพี่หมวกหกมั้ง หกพี่หมวกหกอยู่ข้างล่างพี่เลยพี่มอสมันจะยิงหลังพี่ โหผมล้มนะ
โอเค
เนี่ยอยู่อยู่มันเจ็บไว้พี่มันมันหนีใส่พี่อยู่
เอาไงดีวะเนี่ย กระสุนพี่อะดิหมด ทันไหมวะ
หลังมาปะวะพี่
ไม่มาไม่มา
เนี่ยไอ้สะพานอะสะพานคอยออกไป
เดี๋ยวพี่ลงชาร์จเลยพี่ลงชาร์จเลย ตายก็ตายอะเพราะว่าไม่งั้นชกมึงไม่ได้
สวยพี่พี่มาเลยพี่
เนฟไอ้เหี้ยข้างบน
พี่
โอ้ เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โห
พี่ หมวกหกก็ว่าพี่ผมยิงเข้าเลย
หมอหกหมอหก แล้วบอดมาพอดี
อะไรอะไรพี่ ผมว่าแล้วผมวัดกับแม่งผมหายอย่างไว
โอ้เกาะเกาะโคตรไอ้นี่อ่ะเนฟ
อุ้ยเราเจอเราเจอลูกทางอ่ะไอ้เหี้ยเลยไม่โผล่มาไม่เห็น
มันน่าจะกระสุนแรงด้วยป่ะวะมันยิงมึงแป๊บเดียวหายเลยอ่ะ
ใช่ผมดูก่อนว่าเจอ
โอ้เนฟดูดิ
อืมเจอดีเจ
ต้อง ต้องเคลียร์ก่อนเลย ไหนวะ เฮ้ย อ่ะโอ้ เนฟมึงดูดิเต็มเลย
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ตรงไหน แจ้ง
<laughs> มาจากไหนกันเนี่ย ตานี้ <laughs> ตานี้มึงคอยดูของที่ทิ้งนะเป็นแถวอะบอกเลย แม่งเซตห้าทุกตัวเลยเซตแบบเซตใหญ่อะ นี่อะไรนักหนาวะเนี่ยโอ้ ทั้งบอททั้งคนเลย โอ้โหไอ้นี้ไอ้ตัวที่โดนมันใช้กระสุน บี เอส อะ ตัวไหนเนี่ยมึงดู
มันแรงเกิน
บี เอส เจาะห้านะคิดดูดิ เดี๋ยวเก็บไงหมดวะเนี่ย ตานี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าโคตรอิ่มกระสุนที่พวกเขาใช้กับก่อเนี่ยดีๆทั้งนั้นครับและตอนนี้เนี่ย scav elite เริ่มเข้ามาละนั่งเก็บของไประแวงไปฮะ กลัวเดฟ กดดันวะ มึงเชื่อป่ะไอ้เหี้ย scav play แบบเต็มกราฟเลยอะเต็มไปหมดเลย เอาน้ำหนักเท่าไหร่ถึงจะเดินได้วะเนี่ย เอา เชี่ยเดินไม่ได้ โอ้แต่ลำบากจริงอย่างเงี้ย ดูมาจนถึงตอนนี้เนี่ยเห็นไหมล่ะครับว่าความลำบากที่ทุกคนเจอมาเนี่ยผมกล้าพูดได้เลยว่าผมเจอมาแทบจะหมดทุกอย่างเลยฮะผมเลยกล้าพูดกล้าแนะนำทุกคนได้อย่างเต็มปากไม่ใช่ในฐานะคนที่เล่นเก่งนะครับแต่เป็นในฐานะคนที่เจ็บตัวมาเยอะ และผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยฮะว่าผมเล่นเกมนี้เนี่ยแม่งหัวร้อนทุกวันเลยแต่ก็ยังเล่นมันต่ออย่างที่ผมบอกครับสำหรับเกม Arena เนี่ยอะไรที่ไม่เคยเจอก็ได้เจอครับอะไรที่ไม่เคยตายก็ได้ตายสารพันปัญหาผมเจอมาหมดแล้วหวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้กันนะครับและก็หวังว่าใครที่เออลบเกมไปแล้วเนี่ยอาจจะได้เห็นนะครับว่าไม่มีใครเก่งที่สุดนะทุกคนตายได้หมดฮะผมในแต่ละวันเนี่ยก็เละเป็นขี้เหมือนกันแต่ได้คลิปสนุกสนุกมาให้ทุกคนชมเนี่ยผมก็พอใจละอยากให้ผมทำคลิปสนุกสนุกต่อไปเนี่ยก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ โอ้ชีวิต ใช้เวลาเดินรวมสิบห้านาทีกว่าจะได้ออก